พิเศษ เปิดบัญชีกับ Pi A แปดทับหนึ่ง รับค่าคอมมิชชั่น rate พิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธุ์ไทย หนึ่งร้อย บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้า Pi A แปด โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์ แอท พี ไอ เอ แปด
ตัว ติดล้อใช่ไหมครับติดล้อเนี่ยจริงๆกำไรจะออกมาประมาณประมาณ หนึ่งพัน ล้านเนาะก็ในเชิงกำไรเนี่ยอาจจะดูสู้ MTC ไม่ได้ในแง่ของความเสถียรเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ในในกลุ่มถ้าถ้านับเป็น MTC SAWAD ติดล้อเนี่ยตอนนี้จุดเด่นของ MTC คือนิ่งที่สุดละนิ่งทั้งกำไรนิ่งทั้ง เอ็น พี แอล ตัวติดล้อเนี่ย ไตรมาสนี้เอ่อเป็นไตรมาสที่เขาแก้แก้เกมด้วยการคุม เอ็น พี แอล ให้อยู่หมัดเพราะว่าถ้าใครจำได้ไตรมาสสองเนี่ย เอ็น พี แอล ของเขาพุ่งจาก หนึ่งจุดหก เป็น หนึ่งจุดเก้า เท่านั้นแหละหุ้นคว่ำเลย หุ้นคว่ำเลยเหตุเพราะว่า guide ของ guidance ของ management น่ะก็ก็มองว่าตัว เอ็น พี แอล ratio น่ะมันมันไม่น่าถึง หนึ่งจุดเก้า พอมันเกินเป้าเนี่ยทุกคนก็ตกใจ เพราะว่ากลัวว่าตัวติดล้อจะจะเอาไม่อยู่แล้ว credit cost จะปรับเพิ่มขึ้นไตรมาสที่สามเนี่ยดูเหมือนกับว่าผู้บริหารก็มาแก้ pain point ตรงเรื่องของตัว เอ็น พี แอล ratio เพราะ เอ็น พี แอล ratio ของตัวติดล้อเนี่ยส่งตัวที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีนี้ ที่ประชุมในวันนี้ยังไงไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า จุดที่เป็น pain point สำคัญของติดล้อเนี่ยเอาอยู่ละก็คือไม่ไม่สูงขึ้นแต่ต้องแลกมาด้วยสินเชื่อไม่โตเพราะว่าติดล้อสินเชื่อติดลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าติดล้อเนี่ยมี high purchase กลุ่มรถบรรทุกที่ยังไม่ฟื้นตัวฉะนั้นเนี่ยในฝั่งการเติบโตต้องบอกติดล้อเนี่ยยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเด่นมากแต่ว่าจุดเด่นของติดล้อไปอยู่ที่ margin ดีขึ้นแล้วก็การควบคุม เอ็น พี แอล ได้อยู่หมัดแล้วก็ถ้าจะพูดรวมไปการประชุมวันนี้เลยเนี่ย guidance ของผู้บริหารออกมาในเทรนที่เป็นบวกก็คือว่าไตรมาสสี่เนี่ยสินเชื่อจะกลับมาเติบโตละอันนี้คือข้อข้อแรกข้อที่สองเนี่ยตัว funding cost มันเริ่มนิ่งแล้วนะครับแต่ว่าฝั่ง loan yield ก็คือการคิดดอกเบี้ยน่ะยังขึ้นต่อฉะนั้น margin น่ะก็จะดีขึ้นประกันก็จะดีขึ้นตามสินเชื่อแล้วก็เขาก็บอกเลยว่าตัว เอ็น พี แอล เนี่ย จะลง และจะทำให้ตัว credit cost เนี่ยเรียกว่าเขาเรียกว่า substantial decrease ก็คือว่าลงอย่างมีนัยสำคัญ ก็เลยทำให้ถ้ามองไตรมาสสามเนี่ยกำไรติดล้ออาจจะไม่ดูดีมาก แต่ไตรมาสสี่เนี่ยจะกลับมาดีทั้งกำไรแล้วก็ตัว เอ็น พี แอล พอหลังจากผู้บริหารพูดเสร็จหุ้นติดล้อก็พุ่งทะยานเลย พุ่งยิ่งกว่า MTC ด้วยซ้ำก็เพราะว่าตลาดมีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าไตรมาสสี่เนี่ยกำไรจะฟื้นตัวและปีหน้านะน่าจะดีขึ้น อันนี้สำหรับตัวติดล้อนะครับ
ไอไอสองตัวนะครับอ่าพี่เอ๋ไม่แน่ใจว่ามีโอกาสได้ได้ analyst meeting หรือยังครับ
Analyst meeting วันนี้พอดีเลยก็ก็อย่างที่ได้ทราบคือติดล้อเนี่ยงบงบออกมาไม่ดีตอนแรกเราก็หวั่นใจหวั่นใจว่าราคาหุ้นจะ
อ๋อโอเคโอเค
ผันผวนหรือเปล่าแต่ เอ็น พี แอล เนี่ยเขาทำได้ดี แต่ก็อย่างที่เรียนทราบคือตอนประชุมกับทางคุณปิยศักดิ์ซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงน่ะก็ดูเหมือนจะฉายภาพในเชิงบวก อย่างที่เรียนทราบคือภาพต่างๆ คิว สี่ เนี่ยจะดีขึ้นทั้งสินเชื่อ ทั้ง Margin ทั้ง Credit Cost ที่ลดลง อันนั้นก็เป็นทำให้หลังจากเปิดตลาดปุ๊บเนี่ยหุ้นติดล้อก็ปรับขึ้นแล้ววิ่งทะยานต่อไปปิดเพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทันทีนะครับทั้งที่จริงๆถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย MTC เนี่ยผลงานนิ่งกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าเข้าใจว่าติดล้อเนี่ยในเชิง valuation ในแง่ของ price per book เนี่ยก็เทรดเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก เท่า แต่ว่าของของ MTC เนี่ยเทรดอยู่ประมาณสัก สองจุดสองจุดเจ็ด สองจุดแปด นั้นในในในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยต้องยอมรับว่า valuation ของตัว MTC เนี่ยแพงกว่าติดล้อ ติดล้อพอทุกคนเริ่มคลายกังวลและเอาลุกไตรมาสสี่ดีเนี่ยคนก็อาจจะไปมองว่าเออติดล้อน่าจะมีโอกาสในการฟื้นตัวมากกว่าหุ้นก็เลยทะยานขึ้นได้ได้ดีกว่า แต่ว่าฟังโดยรวมๆแล้วเนี่ยโทนก็น่าจะเป็นบวกครับไตรมาสที่สี่ก็คือมองว่ากำไรน่าจะเกินพันไม่เกินพันนั่นหมายความว่ากำไรของเขาจะเติบโตทั้ง year on year และ Q on Q ในไตรมาสสี่นะแล้วก็กำไรทั้งปีเนี่ยก็จะเติบโตประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าภาพลักษณ์เป็นประมาณนี้นะดอกเบี้ยอาจจะมีโอกาสปรับลดลงได้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าต่อให้ถ้าเรามองย้อนไปที่ทางอเมริกาเนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอยากให้ดอกเบี้ยลง ผมยังมองว่าโดนัลด์ทรัมป์อยากให้ดอกเบี้ยลงฉะนั้นเนี่ยผมยังมองว่าต่อให้ เฟดจะลดดอกเบี้ยไม่มากเท่ากับที่เป็นเฟด dot plot สี่ครั้งเนี่ยผมยังมองว่าดอกเบี้ยอเมริกายังเป็นขาลงและเมืองไทยก็ยังมี room ในการที่ปรับลดดอกเบี้ยลงสักครั้งหนึ่งในในปีหน้าฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมเราคิดว่าสินเชื่อจะกลับมาเติบโตได้นะครับได้ดีขึ้น Margin ก็น่าจะดีละเพราะดอกเบี้ยมันลงแล้วก็ตัว เอ็น พี แอล เนี่ยถ้าคุมอยู่หมัดก็นั่นหมายความว่ากำไรปีหน้าเนี่ยเราคาดการณ์จะโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยในโทนของของของ ตัวติดล้อเนี่ยก็มองเป็นโทน positive หลังจากประชุมนักวิเคราะห์นะครับ
อืมอืมครับอ่าแต่การที่เขาควบคุมฝั่งของ เอ็น พี แอล มากๆ อย่างที่พี่เอ๋บอกว่าเขาอาจจะต้องแลกกับการที่ตัว loan growth มันอาจจะอาจจะ
ใช่
ชะลอลงมาอ่านิดนึงเนี่ยนะครับ
ครับ
ไอ้ตรงนี้มันเราต้องเฝ้าติดตามยังไง เพราะว่าสุดท้ายถ้าสมมติคุมหนักๆเนี่ยมันมันก็อาจจะไม่โตไปถึงจุดหนึ่งอาจจะทำให้นักลงทุนก็กลับมา concern อีกทีหนึ่งไหมครับ อาจจะทั้งกลุ่มเลยก็ได้นะครับไม่ไม่เฉพาะเจาะจงไปที่อ๋อ
เออ จริง ครับ จริงๆเนี่ยถ้าถ้าพูดตามตรงกับกลุ่ม non bank กลุ่มพวกจำนำทะเบียนเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ากลุ่มจำนำทะเบียนน่ะลูกค้าหลักๆก็คืออะไรลูกค้าบุคคลพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะเอาเข้าจริงแล้วนะเขาต้องการเงิน แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเราจำได้ ตัวผู้บริหารนะคงจะกังวลมากเรื่องของ เอ็น พี แอล ก็เลยคุมเข้มมากพอคุมเข้มมากผลที่ตามมาก็คือสินเชื่อเนี่ยแทบไม่โตเลยคือสินเชื่อจำนำทะเบียนผมว่ายังพอโตแต่ว่าที่มันไม่โตก็เพราะว่าเช่าซื้อรถบรรทุกเนี่ย ติดลบลบค่อนข้างเยอะมันเลยถ่วงให้พอร์ตโดยรวมเนี่ยเรียกว่าทรงตัวแต่ว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยทางทางผู้บริหารก็บอกว่าจะเร่งโตแล้วจะเร่งโตนั่นก็หมายความว่าประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่ความต้องการมีหรือไม่ความต้องการใช้เงินมีอยู่แล้วกลุ่มนี้
อืม
มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า มันขึ้นอยู่กับตัวเจ้าหนี้ก็คือตัวติดล้อจะเอาหรือเปล่า คือจะเล่นหรือเปล่า ซึ่งติดล้ออาจจะกังวลว่าไตรมาสสองเขามีปัญหาเขาเลยคุมไตรมาสสามนะพอคุมไตรมาสสามปุ๊บข่าวดีก็เลยอยู่ที่ว่าการจัดการตัว เอ็น พี แอล เนี่ยเขาบอกว่าตัว balance sheet clean up เนี่ยมันจบแล้ว มันจบแล้วคำนี้มีผลมากเพราะเมื่อ balance sheet clean up จบแล้วก็คือเข้าสู่โหมดการเติบโตและ credit cost ลดลงนั่นหมายว่าไตรมาสสี่ถึงเป็นไตรมาสที่น่าจะเป็นบวกราคาหุ้นถึงตอบรับอนาคตมากกว่าตอบรับไตรมาสที่สามฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าจากนี้ไปเนี่ยติดล้อคงจะเร่งเครื่องแต่คำว่าเร่งเครื่องเนี่ยพี่ก็คิดว่ามันคงไม่ได้โตแบบพวกไม่ได้โตแบบกระชากอ่ะคือคงจะโตแบบปีหนึ่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบไปอย่างนี้มากกว่าเพราะว่าเอาจริงๆแล้วการที่เศรษฐกิจไทยยังโตไม่เยอะเนี่ยแล้วคุณไปเร่งโตนะสุดท้ายเนี่ยคุณจะมาจ่ายเป็นสำรองที่สูงขึ้นในอนาคตฉะนั้นเราเลยมองว่าถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจไทยโตประมาณ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบนสมมติฐานว่าไม่รู้นะว่าปีหน้า export ไทยจะโตหรือเปล่าใช่ไหมอีกก็ได้สัมภาษณ์กับผู้เชี่ยวชาญหลายท่านนะเขาก็กลัวว่าการขึ้น tariff ของของทางทรัมป์เนี่ยจะทำให้การค้าโลกมันชะลอตัวแล้วไทยเนี่ยส่งออกไปอเมริกาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งออกไปเอ่อจีนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ สองคนนี้รวมๆกันหนึ่งประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งในสามของ export ไทยไปแล้วอ่ะงั้นถ้าเกิดว่าเขาฟาดฟันกันหนักเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยส่งออกไทยอาจจะอาจจะชะลอตัวและที่สำคัญก็คือว่าสินค้าจีนทะลักเข้าไทยอีกก็กลายเป็นว่ายิ่งขาดดุลการค้าเข้าไปอีกใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองอ่ะพี่ว่าปัจจัยที่มองว่ามันจะต้องระวังอยู่คือว่าเราไม่แน่ใจว่าตัวมาตรการของคุณทรัมป์หลังจากที่จะเข้ามามีอำนาจในประมาณสักต้นปีหน้าเนี่ยมันจะมีผลต่อ trade trade war มากแค่ไหนนะครับฉะนั้นเนี่ยการเติบโตก็ตีง่ายๆคือจากที่เคยโตปีละ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีว่าเติบโตปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุม เอ็น พี แอล ให้อยู่เนี่ยเราก็จะเห็นกำไรเนี่ยของตัวติดล้อเนี่ยเติบโตในระดับ double digit น่าจะ happy สำหรับนักลงทุนแล้วนะครับ
ตัวนิมที่มันควรจะดีขึ้นจากการที่กนง.มีการลดดอกเบี้ยมันมันจะเริ่มเห็นผล ในช่วงไหนครับเพราะผมก็จะว่าเขาน่าจะมีการล็อกยิวอะไรไปไปก่อนหน้านี้ถูกไหมสำหรับติดล้อ
ใช่ครับ คือแนวโน้มเนี่ย นิมเนี่ยต่อให้มีการลดดอกเบี้ยเนี่ยแต่ว่าในเชิงของการคำนวณเนี่ยนิมมันยังเป็นขาขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีเนาะ นึกออกใช่ไหมครับ
อืม
เพราะว่านิมนิมในช่วงของตัวดอกเบี้ยเนี่ยมัน ต้นปีเนี่ยอย่าลืมว่าเวลาเขาออก funding เนี่ยเขาออกประมาณสักสองปีสามปี ฉะนั้นสองปีที่แล้วเนี่ยดอกเบี้ยมันต่ำแล้วก็มันพุ่งขึ้นมาเมื่อปียี่สิบ ยี่สิบสองไปปลายยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยอาจจะนิ่งก็จริงอยู่ แต่ว่าเวลาเขาเรียกว่าปรับตัวหุ้นกู้ตัวใหม่เนี่ยค่าเฉลี่ยของต้นทุนยังสูงอยู่ ฉะนั้นเนี่ยกนง.ลดดอกเบี้ยมาหนึ่งครั้งเองมันไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ก็มองว่าเราน่าจะเริ่มเห็นตัว funding เนี่ย เชื่อว่าอาจจะทรงๆหรือลดลงได้ประมาณสักครึ่งแรกของปีหน้า นั่นคือตัวตัวติดล้อนะ แต่ MTC เนี่ยเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง MTC เนี่ยน่าสนใจ เพราะว่ากำไร MTC เนี่ยออกมาประมาณสัก พันห้าร้อย เนาะกำไรก็โต สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q สินเชื่อโต สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q โต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้า เดือน Margin เนี่ยเริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้ว แล้วก็ เอ็น พี แอล ratio ก็ปรับลดลงนั้นจริงๆแล้วถ้าเทียบกันทุกบรรทัดเนี่ยต้องบอกว่า MTC เนี่ยเจ๋งจริงๆ เจ๋งจริงๆ คือทำได้ทำได้ค่อนข้างค่อนข้างดี แต่ที่สำคัญพอดีอีกถามเรื่องของตัวตัวตัวนิมนะตัวดอกเบี้ย จุดแข็งของตัว MTC รอบนี้เราจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย MTC เนี่ยต้นทุนในการ raise fund เนี่ยแพงกว่าของของติดล้อ เพราะว่าติดล้อเนี่ยมีแม่เป็นแบงก์กรุงศรีงั้นในแง่ของตัว Fitch Rating เนี่ยก็จะได้ rating ที่ดีกว่า ต้นทุนในการออกหุ้นกู้ก็เลยถูกกว่า แต่จุดน่าสนใจของ MTC ตรงนี้อีก เอ่อ MTC เนี่ยหลังหลังๆเนี่ยถ้าเราถ้าเราดูกันน่ะ MTC เริ่มจะได้รับความนิยมจากนักลงทุนต่างประเทศ และเป็นเบอร์ต้นๆของโลกด้วยนั่นหมายความว่าเพราะอะไร เพราะว่า MTC เนี่ยน่าจะเป็น non-bank คนหนึ่งนะที่ได้ rating จาก เอส แอนด์ พี แล้วก็ Fitch Rating การจะได้ rating ถึงแม้ว่า rating เขาอาจจะไม่ได้สูงมากเหมือนแบงก์แหละแต่มันสะท้อนอะไร มันสะท้อนว่าเขาอยู่ในเรดาร์ความสนใจการลงทุนของนักลงทุนระดับโลกแล้ว ผลก็คือว่าอะไรรู้ไหมล่าสุดเนี่ย ล่าสุด MTC ออกหุ้นกู้ สี่พัน ล้านบาท ซื้อหมดเลย แต่ที่สำคัญคือรู้ไหม อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สามปี ถูกกว่าเมื่อเขาออกหุ้นกู้ สาม ปีเมื่อสองเดือนที่แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ทั้งที่ดอกเบี้ยกนง.เนี่ยโอเคมันปรับลดลง แต่ว่าหุ้นกู้ตัวใหม่ที่เขาออก สี่พัน ล้านเดือนตุลาคม มันถูกกว่าหุ้นกู้ที่ออกไปก่อนหน้านี้ ซึ่งอาจจะเป็นในประเทศเนี่ยถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันสะท้อนว่า direction ของ MTC น่าสนใจเพราะว่าเวลาคุณ raise fund ต่างประเทศได้เนี่ยต้นทุนคุณถูกลงนั้นเนี่ย MTC จากนี้ไปจะได้ประโยชน์ทั้งการ raise fund ต่างประเทศนะแล้วก็ทิศทางดอกเบี้ยในประเทศที่ปรับลดลง นิมเขาอ่ะอาจจะสู้ตัวติดล้อไม่ได้แต่ทิศทางตัว margin จากนี้ไปเนี่ยน่าจะเป็นทิศทางที่ที่ดีฉะนั้นเนี่ยไตรมาสที่สี่เนี่ยทิศทางของ MTC ก็ยังบวกต่อสินเชื่อยังโตดี margin เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะดีแต่ว่ามันอาจจะมีผันผวนบ้างเพราะวันหยุดมันเยอะ เอ็น พี แอล เนี่ยคุมได้อยู่หมัดเลย นั้น story เนี่ยค่อนข้างดีไตรมาสสี่ก็โต year year คิว คิว และปีหน้าเนี่ยเราคิดว่า MTC จะโตประมาณสัก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้ามองในประเด็นนี้แล้วเราอาจจะยังไม่มองเรื่องของตัวคุณทรัมป์นะเราต้องตัดไปก่อนเพราะเราไม่ทราบเหมือนกันจะพบว่าตัวติดล้อเนี่ยราคาปีหน้าโตสิบหกตัว MTC โตสิบเก้าในขณะที่แบงก์อ่ะปีหน้าโตไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าใครมองในภาพนี้จะเห็นว่ากลุ่มนี้มันจะกลับมาเป็นหุ้น growth ละแต่ growth ในอัตราเท่าไหร่ก็ประมาณสักเซว่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี อี เนี่ยก็อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อสูงมากเพราะว่าถ้าใครเคยเล่นกลุ่มนี้จะพบว่ามันค่อนข้างจะสวิงแต่พี่คิดว่าไตรมาสสี่ทั้ง MTC ติดล้อน่ะน่าจะเป็นขาบวกก็คือ เย เย คิว คิว โตได้และปีหน้าก็โต double digit ฉะนั้นกลุ่มนี้เองเนี่ยเรามองว่าหาจังหวะแล้วกันเพราะว่าเวลาหุ้นมันขึ้นแรงๆเนี่ยมันอาจจะมีการปรับลงได้ถูกไหมครับอันนี้มันเป็นจังหวะแต่เชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ยทิศทางน่าน่าจะดีขึ้นถ้าอะไรนะถ้าสถานการณ์ก็คือว่าเราไม่กังวลมากเกินไปจากนโยบายของคุณทรัมป์อันนี้เป็นอะไรที่พี่คิดว่ามันเป็น systematic risk ซึ่งมันกระทบในภาพรวมของ emerging market ไทย market แล้วก็ bond yield แต่ถ้าเกิดว่าประเด็นเรื่องของต่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้แย่มากแหละเชื่อว่ากลุ่มนี้หาลองหาจังหวะในการเข้าเทรดก็มีโอกาสนะครับ
อีกนิดนึงนะครับ คือมันจะมีอีกธุรกิจหนึ่งนะครับของเขาเนี่ยพวกเฮกูดี้นะครับ
ได้ครับได้
แล้วก็ Aggregator นะคือถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยโหโตระเบิดระเบ้อเลยนะพี่เอให้น้ำหนักสำหรับตัวกลุ่มประกันตรงนี้เนี่ยสักแค่ไหนยังไง และในอนาคตมันมีโอกาสไหมที่เขาอาจจะใช้ท่าในการที่จะ spin off ออกมา แล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวแม่ในภาพยาวๆอะครับ
อ๋อภาพยาวๆเนี่ยอาจจะยังมองไม่ถึง IPO นะยังยังไม่อยากมองขนาดนั้นเพราะเอาจริงๆแล้วมันก็ยังไม่ได้ใหญ่โตขนาดว่าเขาจะไป IPO ได้แต่ว่าเอ่อเป็นยังไงจริงๆโดยภาพรวมการเติบโตของเอ่อในหน้าประกันภัยของเขาเนี่ยก็เติบโตในอัตราที่สูงอยู่แล้วโตในอัตราที่สูงอยู่แล้วไตรมาสสามเนี่ยอาจจะโตน้อยก็เพราะว่าสินเชื่อโตน้อยพอสินเชื่อโตน้อยน่ะมันจะมีผลต่อ protection ก็อาจจะทำให้ติดลบไปบ้างแต่ว่าการทำประกันภัยโดยทั่วไปเนี่ยยังเติบโตได้ดีอยู่แล้วก็ไตรมาสสี่เนี่ยสินเชื่อโตแล้วก็ไตรมาสสี่เนี่ยการปรับโครงสร้างก็น่าจะเป็นไปตามแผนคือจบได้ก็หมายความว่าตัว ธุรกิจประกันเนี่ยก็จะถูก spin off ออกไปอยู่ภายใต้ตัว holding company นะครับแล้วก็จะทำให้มีโอกาสเติบโตที่ดีขึ้นฉะนั้นเนี่ยถ้ามองว่ายังเติบโตได้ดีไหมก็ยังเติบโตได้แบบ double digit แต่ว่าถึงขั้นจะ spin off ไปเป็น IPO และจะเป็นตัว value ในการเพิ่มตัว ตัวรายได้ระยะยาวๆของติดล้อเนี่ยไม่ได้มองไกลขนาดนั้นเพราะเอาจริงแล้วก็ยังไม่ได้มีไซส์ที่ใหญ่ขนาดที่จะไป IPO แต่ถามว่าจะเป็นอีกหนึ่งบวกของติดล้อไหมใช่ครับเพราะว่าเป็นธุรกิจที่จะว่าไปแล้วถ้าเกิดเป็นใน term non bank เนี่ยติดล้อก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยในการขายขายประกันนะครับ
ท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะเอ่อพี่เอ๋ชอบตัวไหนมากที่สุดในบรรดาสามตัวนี้ นะครับ แล้วก็คนไหนที่ผมเชื่อว่าน่าจะติดดอยกันเยอะอะ สำหรับกลุ่มนี้นะครับ เราจะแนะนำสำหรับ strategy รอบนี้ยังไงครับ
ครับ จริงๆกลุ่มนี้เอ่อปกติถ้าพูดให้นักลงทุนฟังก็คือว่ามันเป็นกลุ่มที่ต้องเป็น momentum stock นะก็คือมันไม่ใช่กลุ่มที่ซื้อซื้อแล้วถือหนึ่งก็คือนิสัยของมันค่อนข้างจะผันผวนถูกไหมนิสัยของหุ้นน่ะจะผันผวนแล้วก็เอ่อมันก็ยังมีประเด็นอย่างเช่นเรื่องของตัวเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องความเปราะบางของหนี้ครัวเรือนนะครับเพียงแต่ว่าเทรนด์จากนี้ไปเนี่ยคิดว่าปีหน้าทั้งสามบริษัท
อืม
MTC SAWAD ติดล้อเนี่ยกำไรน่าจะโตแบบ double digit MTC อาจจะโตได้ได้ดีหน่อยคำถามคือชอบตัวไหนชอบตัวที่เรียกว่ามี story ที่แข็งแรงที่สุดก็คือ MTC อาจจะราคาแพงนิดนึงแต่น่าสนใจก็เพราะว่าหนึ่งการเติบโต MTC นิ่งที่สุดแล้วถ้าเทียบกับสามคนนี้ คือค่อนข้างนิ่งไม่ผันผวนสินเชื่อโตดีกำไรโตต่อเนื่องนะครับแล้วก็ อาร์ โอ อี เติบโตและ เอ็น พี แอล เนี่ยคุมได้อยู่หมัดนั้นถ้าตัวเองเลือกเป็น top pick ตัวแรกเนี่ยเลือก MTC MTC เพราะว่าชอบความเสถียรตัวที่สองเนี่ยติดล้อเพราะว่าติดล้อเนี่ยหลังจากที่คว่ำมาสักแป๊บหนึ่งอ่ะนานสักพักหนึ่งคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยทิศทางติดล้อน่าจะดีขึ้นแล้วก็การปรับโครงสร้างธุรกิจเป็น holding เนี่ยจะทำให้ติดล้อเนี่ยไม่ไม่ต้องผูกพันและจะต้องจ่ายเป็นหุ้นปันผลจะจ่ายเป็นเงินปันผลฉะนั้นเนี่ยตัว dilution effect เนี่ยจะลดลงแล้วก็ราคาหุ้นก็ถือว่าถูกที่สุดในบรรดาสามคนก็คือ MTC SAWAD ติดล้อนะครับจะติดล้อเนี่ยกำไรโตแล้วก็ตัวราคาหุ้นเนี่ยในเชิง valuation เนี่ยถูกที่สุดก็คือชอบตัวติดล้อเป็นตัวที่สองตัว SAWAD เนี่ยชอบชอบปานกลางก็คือว่า ในแง่ของตัวการเติบโตก็ double digit เพียงแต่ว่าถ้ามองในเชิงของ เอ็น พี แอล เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า SAWAD ยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่บ้าง นะครับแล้วก็สำรองต่อหนี้เสียนะ SAWAD ก็ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ ในขณะที่ตัว MTC ติดล้อเนี่ยเกินร้อยฉะนั้นเนี่ยในแง่ของความแข็งแกร่งก็ต้องยอมรับว่า SAWAD เนี่ยอาจจะอาจจะสู้ MTC กับติดล้อไม่ได้ก็เลยให้น้ำหนักเพียงแค่ถือสำหรับตัว SAWAD นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูครับเข้าใจว่าพรุ่งนี้งบของ SAWAD น่าจะประกาศแล้วก็วันศุกร์เนี่ยมีการประชุมนักวิเคราะห์ถ้าออกมาดีอย่างที่ทางผู้บริหารเคยพูดไว้ว่าไตรมาสสามกำไรจะโต year คิว คิว เนี่ยก็มีลุ้นเหมือนกันแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วคิดว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่า turn around ในแง่ของการเติบโตได้ดีขึ้นแล้วก็เติบโตเสถียรภาพมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าเราชอบ MTC ติดล้อแล้วก็ SAWAD เป็นตัวที่สามนะครับ